สวัสดีค่ะ aom ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงความประทับใจที่เรามีต่อหนังสือเรื่องรางปรารถนานะคะ เขียนโดยกิ่งฉัตรค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีเซนส์หน่อยๆเป็นเจ้าของร้านเครื่องรางแล้วก็ร้านขายของเก่านะคะในห้างแห่งหนึ่ง ส่วนตัวพระเอกเนี่ยก็จะเป็นลูกชายเจ้าของห้าง แต่ว่าเขาเนี่ยก็คือจะเป็นคนบุคลิกแบบว่าเงียบๆขรึมๆนิดนึง เนื่องจากว่าตัวเขาเองเป็นคนเกิด เหมือนเดือนดับอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีดวงที่เหมือนกับคอยเกื้อหนุนคนอื่น เพียงแต่ว่าตัวเองอะถ้าเกิดออกหน้าไปทำอะไรเองอะเขาก็จะทำไม่ค่อยรุ่งอะไรเงี้ยค่ะ บ้านเขาก็เลยเหมือนเก็บเขาไว้เป็นเหมือนแบบ ฉากหลังอะไรเงี้ยคอยทำงานเบื้องหลังแทนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบุคลิกที่แบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นแบบว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อโชคลางต่างๆที่ปรากฏในเรื่องด้วยค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะเราอ่านจบแล้วชอบมากๆถือว่าเป็นหนังสือ5ดาวเล่มแรกของปีนี้สำหรับเราเลยนะแล้วก็รู้สึกว่ามีหลายเรื่องเหมือนกันที่อยากจะมาคุยด้วยเพียงแต่ว่าไม่ได้อยากจะมาแบบแบ่งคุยแบบเป็นแบบพล็อตเป็นตัวละครอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากจะดึงมาแค่สิ่งที่เราประทับใจจะได้มาเล่าให้ฟังว่าแบบเอ้ยบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราให้หนังสือเล่มนี้5ดาวค่ะอย่างแรกที่เราชอบจากหนังสือนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของตัวพระนางค่ะเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยตัวความสัมพันธ์ระหว่างพระนางเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วดูเป็นเหมือนแบบคนที่เป็นแฟนกันจริงๆคือตอนแรกที่เขาเจอกันคบกันเป็นแฟนกันเนี่ยอาจจะดูงงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะดูแบบว่าทำไมอยู่ดีๆแบบมีปฏิสัมพันธ์กันแบบนั้นแล้วทำไมแบบอยู่ดีๆมาลงเอยด้วยกันแต่เราอะรู้สึกว่าพอเหมือนความสัมพันธ์เขาดูเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นอะไรเงี้ยไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นแฟนกันแบบจริงจังอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ปกติอะ คือคนเป็นแฟนกันบางทีชีวิตมันก็มีแค่แบบว่าไปกินข้าวดูหนังไปหาอะไรอร่อยๆกินอะไรเงี้ยบางทีไม่มีเวลาก็อาจจะแค่แบบมานั่งกินข้าวเที่ยงด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าทำงานที่เดียวกันอะเนาะ แล้วก็บางทีชีวิตคนเราระหว่างกันนะระหว่างแฟนคือมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบมีดราม่าอะไรกันขนาดนั้นเลยอะค่ะคือเล่มเนี้ยเขาก็จะไม่ได้เน้นดราม่าระหว่างตัวพระนางสักเท่าไหร่เลยจริงๆคือแบบเรารู้สึกว่ามันไม่มีเลยอะไรเงี้ยพระนางค่อนข้างจะแบบเข้าใจกันดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนางเอกเองถึงแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับความรักแต่ว่าพอมาคบกับพระเอกอะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องเอามาเป็นปมหรือว่ามาปิดใจอะไรเงี้ยค่ะตัวพระเอกเองถึงแม้ว่าเขาจะมีปมกับที่บ้านเขาก็ไม่ได้เอาปมอันนั้นอะมาแบบทำให้เขาแบบมีปัญหากับตัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบความสัมพันธ์ที่มันแบบส่งเสริมกันอะไรเงี้ย support กันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปดราม่าเรื่องอื่นแทนอย่างเรื่องเนี้ยเขาก็จะค่อนข้างเน้นดราม่าในเรื่องของแบบดราม่าครอบครัวมากกว่าดราม่าความสัมพันธ์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบในหนังสือเล่มนี้ก็คือตัวละครรองค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะตัวละครรองอ่ะก็จะค่อนข้างเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าสิ่งของเนื่องจากเรื่องมันจะมีความเป็นแฟนตาซีหน่อยๆในเรื่องก็ตัวนางเอกจะพูดกับงูได้แล้วก็ของชิ้นไหนของเก่าชิ้นไหนในร้านของเขาอะที่เหมือนมีจิตวิญญาณนะเขาก็จะเหมือนแบบสามารถสื่อสารได้อะไรเงี้ยค่ะในเล่มอะเราก็เลยจะได้เห็นแบบว่าตัวละครพวกเนี้ยเหมือนมีสีสันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาที่แบบตัวนางเอกอยู่ร้านอะไรเงี้ยค่ะตัวงูเองอามิดาหรือว่าอามิดานะคะที่เป็นแบบงูเหมือนเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกอะไรเงี้ยตอนแรกเราอ่านเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยงูตัวนี้ดูมันเยอะมากอะไรเงี้ยเราอ่านไปเราจะรำคาญหรือเปล่าแต่อ่านไปจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็แบบเฮ้ยเป็นธรรมชาติดีนะแล้วก็แบบสนุกดีนะแล้วก็ดูแบบบุคลิกชัดเจนดีดูเหมือนแบบมีเพื่อนสนิทที่เป็นคนปากแจ๋วอยู่คนนึงข้างตัวอะไรเงี้ยค่ะอ่านไปแล้วแบบโอเคมากๆเลยแล้วแต่ละของแต่ละชิ้นเขาก็จะเหมือนมีแบบ story ของตัวเองอะไรเงี้ยอ่านไปแล้วก็แบบอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของชิ้นนั้นเลยว่าแบบมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหรือว่าตัวละครแต่ละตัวเองที่เป็นตัวละครรองที่เขาใส่มาในเล่มเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาอะใส่มาได้แบบค่อนข้างน่าสนใจนะเนื่องจากว่า เราจะได้เห็นว่าแบบแต่ละตัวละครอะเขามีความปรารถนาลึกๆยังไงอะไรเงี้ยเขามีความเชื่อเรื่องแบบโชคลางยังไงอะไรเงี้ยค่ะบางตัวก็แบบเชื่อเรื่องโชคลางมากๆจนสุดท้ายแล้วแบบดูมันเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยก็น่าสนใจดีค่ะเรารู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องที่ทำตัวละครรองออกมาได้น่าสนใจดี อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบในเล่มนี้ก็คือสไตล์การเล่าเรื่องค่ะคือเล่มนี้มันก็จะมีพล็อตหลักๆที่เป็นดราม่าของบ้านพระเอกอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่างนั้นนะคะเราก็จะได้เห็นมันพล็อตยิบย่อยอะไรเงี้ยเรื่องราวยิบย่อยของลูกค้าคนต่างๆที่เข้ามาในร้านของนางเอกแล้วก็มาซื้อเครื่องรางนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่านางเอกเองอะไรเงี้ยที่พยายามจะมาขอให้นางเอกอะเหมือนซ่อมสายสร้อยที่เป็นเครื่องรางปรารถนาให้หรือว่าเพื่อนของน้องสาวพระเอกที่แบบว่ามาขอเครื่องรางความรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นดราม่าของแต่ละตัวละครอะไรเงี้ยว่าเขาว่าซื้อเครื่องรางไปทำอะไรอะไรแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะเหมือนแบบพยายามขมวดปมเข้ามาท้ายๆนิดนึงแบบหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างจะไม่ได้แบบเชื่อมโยงกันแบบ 100% ซะทีเดียวแต่ว่ามันก็แบบยังมีความเชื่อมโยงที่พอจะเห็นกันอยู่อะไรเงี้ยเราชอบการเล่าเรื่องแบบเนี้ยเพราะว่าเหมือนอ่านไปแล้วมันทำให้เราแบบ อ่านแล้วมันติดอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เครียดจนเกินไปไงคือมันก็จะมีเรื่องยิบย่อยอยู่ตามรายทางอะไรเงี้ยเล่มเนี้ยทำให้เรานึกถึงแบบสไตล์การ เขียนของแบบนิยายญี่ปุ่นช่วงหลังๆที่เราอ่านนะคะที่เราอ่านมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องของเจ้าของร้านอะไรสักร้านหนึ่งแล้วแบบลูกค้าแต่ละคนเขาก็จะมี story ของตัวเองที่แบบเอาขนมาให้เจ้าของร้านปวดหัวอะไรเงี้ยเล่มนี้ก็มี feel แบบนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเลยเป็นจุดที่เราชอบแต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีพล็อตใหญ่ที่ทำให้เราแบบต้องตามไปด้วยอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้พล็อตมันอาจจะไม่ได้หวือหวาอู้หูตลอดเวลาตอนท้ายอาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบหนักมากจนเกินไปแต่เรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องนี้แหละที่ทำให้เล่มเนี้ย เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราติดอะไรเงี้ยเราอ่านจนถึงตี 2เลยนะเล่มเนี้ยแล้วมันก็ให้ feel เหมือนการอ่านตอนสมัยเด็กๆอะค่ะที่เรานอนดึกเพราะว่าเราอ่านหนังสือแล้วเราติดมากจริงๆไม่ใช่เพราะว่านอนดึกเพราะเล่นคอมหรือว่าแบบเล่นมือถืออะไรเงี้ยเล่มนี้ให้ feel แบบนั้นก็เลยรู้สึกชอบค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบจากหนังสือเล่มนี้ก็คือการเล่นกับธีมความเชื่อแล้วก็ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นว่าตัวละครแต่ละตัวในหนังสือเล่มนี้เขาจะแบบมีความเชื่อที่แบบไม่เหมือนกันและดีกรีความเชื่อของเขาอ่ะก็จะไม่เท่ากันด้วยบางคนคือเชื่อแบบเชื่อมากไปเลยจนสุดท้ายแล้วแบบมันกลายเป็นแบบ ปมใหญ่ๆอะไรเงี้ยบางคนก็แบบไม่เชื่อเลยบางคนเชื่อในความสามารถของตัวเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าทิศทางแต่ละอย่าง direction ของแต่ละตัวละครอ่ะมันออกมาในลักษณะไหนมันขึ้นอยู่กับความเชื่อและความปรารถนาของเขาอะไรเงี้ยเราชอบธีมนี้พอสมควรนะคะจริงๆมันก็เป็นอะไรที่เหมือนเห็นได้ทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็ดูจะเป็นแนวแบบว่าให้ข้อคิดหน่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าวิธีการที่เขาเล่าอ่ะมันไม่ค่อยจะแบบโจ่งแจ้งหรือแบบตะโกนใส่หน้าเรามากจนเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เหมือนทำให้เราค่อยๆคิดอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าเล่มนี้มันเน้นตัวละครอื่นๆรองด้วยเนาะเราก็จะได้เห็นว่าความปรารถนามันจะพาแต่ละคนอะไปอยู่จุดไหนของชีวิตในตอนท้ายอะไรเงี้ยค่ะคืออ่านเราก็รู้สึกว่าแบบ น่าสนใจดีค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะจริงๆเราอาจจะยังไม่ใช่หนังสือที่แบบ perfect มากที่สุดอาจจะมีบางแง่มุมที่เรารู้สึกว่า อาจจะทำให้มันแน่นได้มากกว่านี้อีกแล้วอ่านจบแล้วอาจจะรู้สึกอิ่มเอมใจมากกว่านี้นะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเรามีประสบการณ์การอ่านที่ดีเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็อ่านแล้วแบบติดมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกให้5ดาวไปโดยที่แบบไม่คิดอะไรเลยก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ากำลังมองหาหนังสือที่มันแบบมีความแฟนตาซีหน่อยๆแล้วก็เน้นดราม่า ในเรื่องอื่นๆมากกว่าดราม่าระหว่างพระนางนะคะอย่างเล่มนี้ก็จะเน้นดราม่าในเรื่องของครอบครัวพระเอกมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบสไตล์นั้นอะไรเงี้ยเนาะไม่ได้อยากได้แบบว่าดราม่าพระนางมากมายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นอีกตัวเรื่องนึงที่น่าสนใจค่ะเกิดใครอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วอยากจะมาแชร์ความคิดเห็นแชร์ความประทับใจจากเล่มเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ